Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก ใครที่กำลังมองหารถ crossover ที่ลงตัวทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และความคุ้มค่าวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนโฉมแบบไม่ธรรมดาและอัดแน่นด้วยความล้ำสมัยแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในกลุ่มรถ SUV ขนาดเล็ก Honda HR-V สองพันยี่สิบหก เปิดตัวมา พร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ ที่ทันสมัย และสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าใหม่แบบเลดดีไซน์เรียวคมเชื่อมต่อกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำเงาให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่แฝงความดุดันไปพร้อมกันฝากระโปรงหน้าออกแบบให้ลาดต่ำเพิ่มมุมมองที่กว้างขณะขับขี่ขอบกระจกด้านข้างตัดด้วยเส้นโครเมียมเพิ่มความหรูหราเสาซียังคงเน้นความโฉบเฉี่ยวแบบรถคูเป้เหมือนเดิมแต่ปรับให้เข้ากับมิติตัวรถที่ยาวขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ เสริมความบึกบึน แต่ยังคงดูหรูหราด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบเลดเต็มแถบที่เอ เชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียวเพิ่มความล้ำสมัย และทำให้รถดูมีความกว้างมากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกอย่างในรุ่น สองพันยี่สิบหก คือการออกแบบภายในห้องโดยสารที่เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยฟังก์ชัน การใช้งานเต็มรูปแบบแผงคอนโซลกลางถูกยกให้สูงขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมขนาดหน้าจอระบบ Infotainment ถูกเพิ่มเป็น สิบจุดสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงจากแบรนด์พรีเมียมเบาะนั่งคู่หน้าทรงสปอร์ตปรับไฟฟ้า พร้อมระบบทำความร้อน และระบายอากาศเบาะหลังสามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ และมีระบบพับเบาะแบบ Magic Seat เช่นเดิมทำให้สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่เก็บสัมภาระได้หลากหลายมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนพื้นที่นั่งด้านหลังเพิ่มความกว้างขึ้น ทำให้เหมาะกับการเดินทางไกล โดยไม่รู้สึกอึดอัดวัสดุภายในห้องโดยสารเป็นแบบ soft touch เกือบทั้งคัน พร้อมตกแต่งด้วยแถบโครเมียม และวัสดุลายไม้บางส่วนในรุ่นท็อป ในด้านเทคโนโลยี Honda HR-V สองพันยี่สิบหก จัดเต็มแบบไม่มีกัก ตั้งแต่ระบบ Honda Sensing ที่อัปเกรดใหม่ เพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับวัตถุรอบคันระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบแปรผันได้ทุกช่วงความเร็วระบบเตือน และช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่คมชัดมากขึ้น และยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่จดจำพฤติกรรมผู้ขับได้อีกด้วย อีกทั้งยังมีระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้าแบบ Head Up Display ทำให้ผู้ขับสามารถโฟกัสที่ถนนได้ โดยไม่ต้องละสายตา รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงใช้ขุมพลัง E H E V ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น โดยใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Atkinson Cycle ทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวให้กำลังรวมสูงสุด ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ที่เนียนนุ่มและเงียบมากอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กิโลเมตร ชั่วโมงทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมประมาณ ศูนย์จุด ห้า วินาทีและที่สำคัญคือความประหยัดน้ำมันที่ทำได้ถึงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ในการขับขี่แบบผสมนอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่ให้เลือก สาม โหมดคือ Eco Normal และ Sport เพื่อตอบสนองต่อรูปแบบการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น โดยเฉพาะบนถนนที่ขรุขระหรือในเมืองที่มีการหยุด ขับบ่อยๆ การเข้าโค้งยังคงทำได้ดีแม้จะเป็นรถ crossover ที่มีความสูงจากพื้นพอสมควรการควบคุมพวงมาลัยแบบแปรผัน ตามความเร็วช่วยให้มั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ทั้งในเมือง และบนทางหลวง ราคาจำหน่ายในประเทศไทยของ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะระดับหนึ่งล้านสี่แสนบาท ในรุ่นท็อปขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่เลือก ซึ่งหากเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้แล้วถือว่าคุ้มค่าในกลุ่ม SUV B S E G M E N T ที่ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด ในตลาดเมืองไทย ถ้าถามว่ารุ่นนี้เหมาะกับใครต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถยนต์ที่ครบเครื่องใช้งานได้ทุกวันขับในเมือง ก็คล่องตัวจะออกทริปก็พร้อมลุยและที่สำคัญคือได้ภาพลักษณ์ที่ดูหรูหราแบบไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนรถยุโรป HR-V ใหม่ จะตอบโจทย์คนที่กำลังเบื่อรถซีดานแต่อยากได้ความอเนกประสงค์ และความสะดวกสบายที่มากกว่า สรุปแล้ว Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ Honda วางหมากมาได้อย่างลงตัวทั้งเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัย สมรรถนะ และความคุ้มค่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายคนกำลังรอคอยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทย เพราะถ้าเปิดราคามาได้สวย เมื่อไรรับรองว่าตลาดแตกแน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ รีวิวจัดเต็ม และคลิปเปรียบเทียบที่คุณรอคอยแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ